มันมีประเด็นอะไรนะเฮีย
อ๋อมีประเด็นชิดสิรับล่ำนี่คือมันมีประเด็นอีหยังคือคักแท้
เจ้าสิรับล่ำแท้หว่าเจ้า
ว้ายบ่ได้แล้วคิวตอนนี้แค่ประกาศออกไปเมื่อคืนนี้นะ
ค่าตัว เท่าไหร่เนี่ยค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย
เราได้ยินแล้วล่ะ โอ้โห
แค่ประกาศออกไปเมื่อคืนนี้นะ ครับตอนนี้มีคิวลำอยู่ประมาณ20กว่าคิวครับ
ดราม่าเลยเหรอคะ เจ้า20กว่าคิวค่าตัวรอบเท่าไหร่คะเฮีย
ครับ อุ้ยรอบละ 2-3 หมื่นหมดแล้วครับ
เอาค่าตัวแพง
ค่าตัวแพงครับ
แถมลำคู่ใช่ไหมค่าตัว
ลำคู่นี่ลำคู่กับ
ลำคู่ใช่ไหม
เจ้าให้ค่อย
ที่รักครับ
อ๋อที่รักมานั่งข้างๆกันหน่อยได้ไหมคะ
จากบาท เจ้าให้ค่อยจากบาท
เดี๋ยวสิห่างเหินเลยที่รัก
นะ เออ
ที่รักไปหนีไปกินข้าวแล้ว
เบิ่งดูค่ะ โอ้ที่รักที่รักอีกคู่หนึ่งไปแล้วนะคะอันนั้นก็กิ๊กข้างบ้าน <laughs> กิ๊กข้างบ้านหนีไปแล้วนะคะ
ที่กลางบ้านนี้ไปกินข้าวแล้วครับ
อ๋อ พอสิลำปุ๊บแล้ว มีอีเวนต์หลายแมันบ่
คือสิมีกฎมีระเบียบมีอีเวนต์หลายครับ
เฮาจำกัด
ผมยังคิดอยู่เนี่ยว่าผมเทจังไดผมสิรับล่ำผู้เดียวไหม
เฮาจำกัดเวลาลำบ่
บอครับผมสิล่ำประมาณตี 1ตี 2 ครับ
อ๋อ เราอยากโดดเด่น
เสียบสมอทอกับล่ำดิบเลยครับ
<laughs>
บ่ต้องมาได้ไปยินเสียงนะมันติ
บ่ต้องให้ไผได้ยินนำ
บ่ต้องไงผู้ใดที่ยินเสียงนะครับ
เฮา
แล้วผมก็ตั้งกล้องถ่ายผู้เดียวครับ
บ่มีติดลิขสิทธิ์พร้อมเพราะว่าเฮาลำเพลงอยู่ในหูเฮาผู้เดียว
ครับ เพลงเอียงกันแล้วแล้วข่อยครับ
มาอยู่ผู้เดียวนี่
เออ
พอแต่กูล่ำว่าเป็นรูปเป็นร่างกันนั่นนะสิ
เออขอให้เป็นท่าล่ำกับพ่อครับ
มา มานะคะค่าตัวอาจจะแพงแต่รับประกันความคุ้มค่านะคะคุ้มค่านะคะ
คุ้มค่านะครับผมนะครับตอนตี 1ตี 2นี่
จ้างหมื่นลำแสนนะคะบอกเลยนะคะ
เดี๋ยวชิดจะชุมนุมเทวดาให้ด้วยครับ
<laughs> บอกเลยนะคะ ค่าตัวถึงจะหลักหมื่นนะคะ แต่เราทำให้หลักแสนนะคะ เราจะลำให้หลักแสนนะคะเราจะจัดเต็มยิ่งยิ่งยิ่ง
ครับผม ครับผม ตี 1 ตี 2มาล่ำครับ
แม่น เอาบ่ต้อง
เดี๋ยวนัดกันนะที่รัก
เราจะไม่ให้คอนเทนต์ลิดลอดไปทางไหนใช่ไหม
ครับครับอย่าลืมนะครับกาแฟกกอกนะครับ
เอาสิล่ำน้ำหมกกาแฟกันเลย
<laughs>
อันนี้คิดเงินหรือยังเนี่ย
ฮะ
เอามานี่คิดเงินหรือยัง
ไม่
นึกว่าไม่กูกินฟรี
มาอยู่ในเรื่องหวยแล้วมันเซ็ตข่อยทอดแล้ว
กระแดกกระโดนะคะ
โอ้ย
ก็นะคะใครสนใจนะคะค่าลำอาจจะสูงหน่อยนะคะ ค่าตัวอาจจะเยอะหน่อยต้องเข้าใจนะคะ
ครับผม
ว่าเป็นเซเลบ
ครับ
นะคะณเดชน์ยาย่า
ให้หู้ซะมั่งรู้จักคนดัง
ต้องเข้าใจนะคะณเดชน์ยาย่าก็ค่าตัวสูงนะคะ อันนี้
อันเซเลบนี่หมายถึงหยัง
ชิดปากแปรนะคะ
จัก
เซเลบของกกอก
อันใส่เล็บพอดี
ที่เล็บเจ้านี่บ่
นะคะ
ขี้เล็บนี่แหละ
<laughs>
สงสัยจะเป็นขี้เล็บนี่แหละ
ค่าตัวก็เลยค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ไม่ดราม่านะคะ เรื่องค่าตัวนะคะ เพราะว่าเซเลบต้องเข้าใจ
โอ้ยกระเป๋านักกันเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็ต้องเข้าใจครับ
นะคะ ต้องเข้าใจนะคะว่าถึงค่าตัวจะหนักหน่อยก็
กระเป๋านักแท้นี่
นักขากล้องครับ
อยู่ที่ความพึงพอใจ อยู่ที่ความพึงพอใจนะคะสำหรับผู้ใจบุญใครอยากสนใจนะคะ
ครับ
พี่ชิดรับลำเด้อนะคะ
รับล่ำครับ
โอ้ย
รับลำนะคะ
ครับผม
ซุมื้อนี่
เพลงอะไรก็ได้ขอให้ request มาพี่ชิดจะจัดให้ทุกเพลงนะคะ
เอาง่ายๆนะครับผมจะรับลำเฉพาะตอนเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับเวลาลำของผมคือตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปครับ
ใช่ค่ะ
คือผมจะถ่ายคลิปคนเดียวแล้วก็ลำคนเดียว
ใช่
นะครับ
แล้วจะส่งคลิปไปให้ดูให้เขาเรียกว่าให้คนที่จ้าง ให้ดูแค่คนเดียวนะคะให้ดู
ให้คนที่จ้างดูแค่คนเดียวด้วยครับ
ใช่
อ๋อ
เราจะให้ความประทับใจแค่ number one นะคะ ที่จ้างเรามานะคะ
ให้คนเดียวครับผม
แล้ว
โอ้ย ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ
ตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ
ครับ
อีเวนต์ฝั่งนี้นะคะ เรารับตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ
รอบดึกครับรอบดึกครับ
รอบดึกอย่างเดียวเนาะ
รอบกลางวัน รอบกลางวันเราปล่อยให้เป็นทีมของแม่แม่ทั้งหลายนะคะใช่
แม่ทั้งหลายเขาลำไปครับผมแต่ว่าถ้าเป็น
แต่ถ้ารอบดึก
รอบดึกก็เป็นของชิดนะครับผม
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
ใช่
เอาจริงนะครับถ้ามีคนจ้าง
มี
ไม่ทราบว่าตอนนี้การรำของคุณไปถึง EP ไหนแล้วครับ
EP 2ครับ
EP 2แล้วครับผม
บอสลักษณะที่น้องเบิ้งน้องว่า EP แรกก็ยังบ่ผ่านอยู่
เป็นตลอดปะ
ฮะ
อ่ะ EP แรกบ่เท่าไหร่นะครับ
EP แรก ยังบ่ทันผ่านอยู่ค่ะ
EP 2 กำลังดีขึ้นนะครับ
โอ้
รู้สึกว่า EP แรกจะขายความฮาอย่างเดียวนะคะ ไม่มีสาระอะไรนะคะ ดูจากใน EP ของเพิ่นนะคะ
ได้กี่คิวแล้วนะครับผม
ฮะ
ได้กี่คิวแล้วครับ
ตอนนี้คิวรอบคิวผมมาประมาณ
คิวทิปหรือคิวจริงครับผม
ถ้าคิวจริงก็ประมาณ2คิวครับ
อ๋อ
ที่เหลือเป็นคิวทิป
ถ้าคิวทิปก็ประมาณ 20 คิวครับ
อ๋อคิวทิปนี่หมายถึงว่าเป็นลมๆแรงๆมาอยู่
ลมๆแรงๆประมาณ20คิวครับ
ยังไม่ confirm นะครับยังไม่
ครับยังไม่
แต่มี
confirm
confirm
ความคาดหวัง แต่เรามีความคาดหวัง
แต่ว่าที่ confirm แล้วก็ประมาณตอนนี้มีอยู่2คิวแล้วครับ
นะ
confirm เรียบร้อยแล้วนะครับผม
confirm แล้วนะคะ
โอ
ครับ
้
แต่ว่าถ้าคิวทิปหนึ่งประมาณ20คิวครับ
ใครที่ไม่
นะครับ
โอ้
ใครๆก็อยากจะจ้างชิดลำครับแต่ก็คิวของชิดก็ประมาณสักเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับผมเวลาลำของชิดนะครับ
อยากให้ อืม อ่าฮะ
เอาแล้วมีการรำแบบ video conference ไปหาเจ้าของคนให้รำได้ไหม
อ่ะวิดีโอคอลให้ด้วยครับ
อา
โอ้ video call ด้วยเหรอครับโอ้
ออกวิดีโอคอลแล้วก็ให้ดูตอนลำแบบ
มันเป็นการรำแบบ Exclusive มากๆ
ใช่ครับ
โอ
นะคะมันเป็น
ผม
้สุดยอดมากเลยครับ
แบบ Exclusive มากๆนะคะ จะเห็นกันแค่สองคน
อันนี้มันเป็นเทคนิคการขายนะครับผมห้ามมีใครลอกเลียนแบบนะครับอันนี้ชิดจดลิขสิทธิ์ไว้
ใช่ ใช่นะคะ
โอเค
เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ช่องไหนมาเห็นคลิปนี้นะคะ อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอฟัง
ไม่งั้นกาแฟกกอกจะโดนฟ้องครับเพราะว่าความลับผมโดนเปิดเผยไปแล้วครับ
ใช่ค่ะใช่
โอเคนะครับ
มัน exclusive มากๆเลยนะครับผม
ใช่ไหมพี่เน่งพี่เน่งเราต้องเอาเป็นคอนเทนต์รอบดึกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
เอ้าฝั่งทางโน้นก็รู้สึกว่า
ใช่เนาะ เราจะไม่ให้ใครเห็นกับเรา
มีไฟสว่างสว่างเลยด้วยนะ
เดี๋ยวคืออ่ะสามหนุ่มที่นี่เขาเป็นกิ๊กกันเขาจะลำด้วยกันนะครับ
อ๋อเดี๋ยว
แบบองค์คุณสิรับงานนะครับค่าตัวก็ประมาณสัก2-3
เดี๋ยว
หมื่นนะครับสามคนนี้ครับสามหนุ่มครับ
เออ
พี่เน่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เน่งพี่เน่งหันมาถามกูหรือยัง
คิว เอาล่ำประมาณตอนเที่ยงคืนเป็นต้นไป
20,000เอาอยู่ 20,000เอาอยู่
ใช่ไหม
แล้วก็วิดีโอคอลถึงคนที่จ้างเราแค่นั้นพอคนที่เห็นเราลำ
ช่วงพี่เน่งเอายังไงนะพี่เน่งพูดอีกทีที่ช่วงมืดใช่ไหม
โอ้ 20,000เอาอยู่
20,000เอาอยู่ครับ
ช่วงมืดเอาช่วงมืดเอาอยู่นะคะ
เอา 20,000
พี่เน่งพี่เน่งรับงานแล้วนะคะ
สามหนุ่มครับสามหนุ่มนะครับสามหนุ่มนี่
สามหนุ่มนะคะ
ใครต้องการใครสนใจนะครับใครสนใจนะตอนนี้นะครับผม
ทีมีคนจ้างอยู่วะเนาะ
เฉพาะรอบดึกนะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่มีที่ไหนทำ
วิดีโอคอลถึงคุณคนเดียว สามหนุ่มนี่ครับ
เรามีห้องแต่งตัวเรียบร้อย
มีห้องแต่งตัวแล้วเรียบร้อยครับ
มีนะคะ ห้องแต่งตัวเราก็มีเรียบร้อยแล้วนะคะ
สตูดิโอถ้าไม่
สตูดิโอก็มี
สตูดิโอสำหรับการถ่ายทำเราก็มีแล้วนะคะ
สตูดิโอเราก็มีครับอยู่ข้างๆนะครับโอเคครับ
exclusive
พร้อมพร้อมมากนะคะ พร้อมมากนะคะ ใครสนใจก็อย่าไปคิดว่าเรื่องราคามันจะแพงนะคะ ไม่แพงมากๆนะคะสำหรับเซเลบฝั่งนี้นะคะ <laughs> ราคาเบามากนะคะ
อันนี้ราคาเบาๆเลยครับ
ก็ลองมาจากณเดชน์ยาย่านิดนึงนะคะเนาะ
ครับ ประมาณนั้นครับ
อันนี้ก็เซเลบนะคะ
ครบ8 นาทีไปเดี๋ยวนี้
<laughs>
นี่มันว่าเหิงเตะ
จะแม่นมากไอ้เบาดู ไปละหาหมองลงมาพอ ตอนนี้รู้สึกว่าสิลามไปฮอดบ้านข้างๆแล้ว
ลามไปแล้ว รบกวนแม้กระทั่งยามกินนะคะตอนนี้
เออรบกวนแม้กระทั่งแง้มเพิ่นกินข้าวครับ
นะคะเพื่อ8 นาที
เพื่อ8 นาทีของเจ้าไอ้นี่
ค่อยกระจับไม้จนขี้ข้านแล้วเนี่ย
ไม่
อาจจะคึกคืนกันนิดนึง
เอา
เพราะว่าตอนนี้เรา
ไม้นี่เสียงนุ่มนะมีแบบ
ตอนนี้เริ่มจะมีอาการซึมๆนิดนึง
นุ่มนุ่มนุ่ม ยืมมีกันยืม
ดูไม้นะครับ
นะคะ
เพราะว่ามันสามารถแบบว่า
ไม่รุ่นกิ้งได้ใช่ไหม
พูดแล้วแบบแรปไปเลยนะครับผม
คือตอนนี้กำลังบิ้วกันนะคะกำลังบิ้วเพราะว่ากำลังจะทาสีบ้าน
กำลังบิ้วอารมณ์จะทาสีครับ ก่อนที่จะเมาทินเนอร์เราจะ
เราจะเมาก่อนนะคะเราต้องเมาก่อนที่เราจะไปเมาทินเนอร์นะคะ
เมาก่อนทินเนอร์
เราต้องบิ้วตัวเองกันก่อนนะคะในการจะทาสีบ้านนะคะ
โอเคครับ เอาเจ้าครบ8 นาทีไปนี่มันลามไปฮอดบ้านข้างๆแล้วนี่
ชีวิตได้ดิ
<laughs> พี่เหน่งว่าให้กูกินข้าวแซ่บๆในสูอย่าอ่อนอวยหลายนะคะ ก็นี่นะคะ
สนใจติดตั้งกำแพงบอกได้นะครับ
รอชมนะคะ วันนี้ยังไงก็ต้องได้ทานะคะ งามบ่งามก็จังมาตีกันที่หลังเนาะค่ะเนาะ
จากไม่หยังอันทาสีนี่ก็จะแม่นอุปกรณ์หลาย
นะคะ อุปกรณ์เยอะแต่เจ้าบ้านก็ไม่โอ้ยคือยังสะอาดแท้อุปกรณ์ทาสีทาสีจังใดคือยังสะอาดแท้
คือใส่ได้นี่เนาะ เป็นห้องกระจกได้ผลนะเนาะ
เพิ่นเซ็ตครับเพิ่น
ฮะ
กระจก
เอาแอลกอฮอล์เซ็ตเรียบร้อยค
อ๋อ
โอ้นึกว่ากระจกได้เดี๋ยวนี้
รับผม โอ้ยเนาะ
เตรียม ตัวไหนบ้าง ซื้อตัวใหม่มาแล้วเหรอวะ
จาก
ซื้อมาเพิ่มแล้วแม่เนาะ
ผสมนั่นผสมนี่อยู่คุณนะ
ดูสิคะจะไม่เมาแอลกอฮอล์
ซื้อทินเนอร์มาก
ทินเนอร์ก็ระดับพรีเมียมคุณนะ
จะไม่เมาทินเนอร์ได้ยังไงนะคะ
เอาหน้าบ้านให้มันงามๆก่อนครับผมเดี๋ยวเขาก็ไปหลังบ้านครับไอ้ข้าง
บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้หมดหลายล้านแล้วเพราะว่าไปหาซื้อของอยู่
เอาคำสั่งมาแล้วนะคะ
ๆไปหาซื้อของหลายร้านแล้วครับ
คำสั่งมาแล้วนะคะ
เบิร์ดหลายร้านแล้วได้ครับผม
ดูกันตอนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมี before after ให้ดูนะคะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนะคะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กาแฟกกอกกันด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะคะบิวตัวเองมาตั้งแต่เช้านะคะ กว่าจะมาทาสีหลอบได้นี่ ไม่บิวไม่ได้นะคะ ต้องบิวเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อสวัสดีค่ะ